เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจพืชเศรษฐกิจไทยนะคะโดยมีการอัปเดตว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าววันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ได้ประชุมเพื่อพิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 ความชื้น 15% รอบที่ 1 งวดที่ 5 ได้สรุปดังนี้นะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะผู้มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยนะคะจะต้องเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายนถึง 11 พฤศจิกายนในส่วนของวันโอนยังไม่มีกำหนดนะคะเนื่องจากเงินหมดรอครม.อนุมัติเพิ่มวงเงินและสามารถดูวันเก็บเกี่ยวของตนเองได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดของงวดที่ 5 กันนะคะโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 งวดที่ 5 นะคะไปดูที่ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะราคาเป้าหมาย 15,000 บาทต่อตันราคาเฉลี่ยอ้างอิงอยู่ที่ 1828.98 บาทต่อตันส่วนต่างนะคะจะอยู่ที่ 4,171.02 บาทข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 14,000 บาทราคาเฉลี่ยอ้างอิงอยู่ที่ 1244.62 บาทต่อตันส่วนต่างนะคะจะอยู่ที่ 3,755.38 บาทข้าวเปลือกเจ้าราคาเป้าหมายอยู่ที่ 10,000 บาทต่อตันราคาเฉลี่ยอ้างอิงอยู่ที่ 7,746.54 บาทต่อตันส่วนต่างจะอยู่ที่ 2,253.46 บาทนะคะข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาเป้าหมายอยู่ที่ 11,000 บาทต่อตันราคาเฉลี่ยอ้างอิงอยู่ที่ 9,770.08 บาทต่อตันส่วนต่างจะอยู่ที่ 1,229.92 บาทและข้าวเปลือกเหนียวราคาเป้าหมายอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันราคาเฉลี่ยอ้างอิงอยู่ที่ 7,671.50 บาทต่อตันส่วนต่างจะสูงสุดนะคะอยู่ที่ 4,328.50 บาทสำหรับผู้ที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายนถึง 11 พฤศจิกายน 64 นะคะอัปเดตล่าสุดจากเพจพืชเศรษฐกิจไทยนะคะในส่วนของวันโอนยังไม่มีกำหนดนะคะถ้ามีความคืบหน้าจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ